สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยภัทร พรหมบัณฑิต
ดิฉัน นิตยา ภักดิ์นิลเพ็ชรรัตน์
ดิฉัน วิชญาพร ชาลีวรรณ
วันนี้พบกับรายการทุบโต๊ะครูค่ะ วันนี้เนี่ยมีกระแสแทนทวิตเตอร์ว่านิทานเวตาลเรื่องที่สี่เนี่ยมันยากมาก เด็กม .สี่ ตอนนี้กำลังหัวหมุนมากเลยนะคะ คุณไดโกะ
ค่ะ
ทางเราเลยส่งนักข่าวภาคสนามคือคุณอาทิตยาไปค่ะ ไปสัมภาษณ์สดกับเวตาลเลยว่าเนื้อเรื่องนี้เป็นมาอย่างไงค่ะ ส่งสัญญาณที่คุณอาทิตยาเลยค่ะ
อ่ะค่ะขอบคุณทางคุณปิยพัฒน์นะคะดิฉันอาทิตยามูลจิตนะคะเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะภาคสนามนะคะก็จะมาสัมภาษณ์คุณเวลานตัวเป็นๆสดๆเลยนะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเรื่องที่สี่มันเป็นยังไงนะคะก็มาดูกันเลยค่ะนี่ก็คือคุณเวตาลนะคะก็คืออันนี้เป็นต้นต้นอะไรนะต้นอโศกนะคะก็เวตาลเนี่ยเขาจะชอบอยู่ตรงต้นอโศกนะคะปีนนะแต่ว่าอันนี้เวตาลเป็นเวตาลแก่แล้วนะคะ ปีนไม่ได้นะคะโอเคค่ะนี่ค่ะแล้วก็จะให้คุณเวตาลเนี่ยไปนั่งถามดีๆนะคะว่าเนื้อเรื่องที่สี่เนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องยังไงนะคะ มึงเป็นเวตาลไม่ได้เป็นนางนอนโอเคค่ะไปเลยค่ะไปฟิวโอเคค่ะนี่ก็จะมาถามคุณเวตาลสดๆร้อนๆนะคะว่าเนื้อเรื่องนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณเวตาลคะ
กูกูกะกะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
คือมีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อหิรัญยทัต มีบุตรีงามชื่อนางมัทนเสนา เมื่อนางมัทนเสนาถึงคราวที่จะครองเรือน ชายในเมืองนั้นก็หาช่างวาดรูปมาวาดแล้วส่งไปให้นางมัทนเสนาเลือก แต่นางมัทนเสนาไม่เลือก เพราะต้องการคนที่หล่อและมีความรู้ อยู่มาวันหนึ่งมีชายสี่คนมาที่บ้านหิรัญยทัต โดยกล่าวถึงความรู้ความสามารถตน ชายคนที่หนึ่งบอกว่ามีความรู้ในพระมหาพระศาสตร์ คนที่สองบอกว่ามีความรู้ด้านการยิงธนู คนที่สามบอกว่ามีความรู้ด้านภาษาสัตว์ ส่วนคนที่สี่บอกว่ามีความรู้ด้านการจักทอผ้า ซึ่งแลกทับทิมได้ห้าเม็ด หิรัญยทัตคิดไม่ตกว่าจะเลือกใครลูกสาวดีจึงกลับไปถามลูก แต่ลูกดันไม่เลือก หิรัญยทัตเลยตัดสินใจเลือกคนที่วรรณะเดียวกับเขาก็คือชายคนที่สาม เมื่อเข้าถึงฤดูวสันต์ นางมัทนเสนาเดินชมดอกไม้และได้พบเจอกับโสมทัตที่กำลังจะเดินกลับบ้าน โสมทัตเมื่อเห็นนางมัทนเสนาก็หลงใหลในความงามเลยเข้าไปหาและพูดว่าหากเจ้าไม่รับความหากเจ้าไม่รับความรักของข้า ข้าจะฆ่าตัวตายเสีย นางมัทนเสนาเลยบอกว่าข้าเจ้าอย่าฆ่าตัวตายเลย ถ้าเจ้าฆ่าตัวตายมันจะเป็นบาปถึงข้า และอีกห้าวันข้าจะแต่งงาน เมื่อข้าแต่งงานเสร็จข้าจะออกมาหาเจ้า เมื่อถึงวันแต่งงาน เมื่อถึงวันแต่งงานเข้าพิธีสมรสเสร็จ นางมัทนเสนาก็บอกกล่าวเรื่องทั้งหมดแก่สามี ผู้เป็นสามีก็อนุญาตให้นางมัทนเสนาไปหาสมทัต ในระหว่างทางที่ไปหาก็พบโจรป่า นางมัทนเสนาก็เลยให้สัญญากับโจรป่าว่า ระหว่างตอนที่ข้ากลับมาจากหาชายคนรักแล้ว ข้าจะมอบเครื่องเพชรพลอยทั้งนี้ให้หมด ข้าจะมอบเครื่องเพชรพลอยนี้ทั้งหมดแก่ท่าน เมื่อบอกกล่าวดังนั้นโจรป่าก็ให้นางมัทนเสนาไปหาสมทัต เมื่อถึงเรือนของสมทัต สมทัตถามนางมัทนเสนาว่าเจ้าได้บอกกล่าวเรื่องนี้กับสามีเจ้าหรือยัง นางมัทนเสนาเลยตอบกลับไปว่าข้าได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้สามีของข้าฟังแล้ว เมื่อสมทัตได้ยินยังได้ยินดังนั้น สมทัตจึงบอกกล่าวกับนางมัทนเสนาว่า เจ้าจงกลับไปหาสามีของเจ้าเสีย เจ้าเป็นภริยาของคนอื่น ข้าไม่เหมาะสมกับเจ้า เมื่อเมื่อสมทัตกล่าวดังนั้น นางมัทนเสนาเลยรีบกลับบ้านไปเพื่อจะหาผู้เป็นสามี โดยระหว่างทางก็กำลังจะมอบเม็ดเพชรพลอยให้กับโจรป่า แต่โจรป่ากลับไม่เอา เมื่อนางมัทนเสนากลับบ้าน ก็พบว่าผู้เป็นสามีนั้นหมดรักเขาเรียบร้อยแล้ว ข้ามีคำถาม ถ้า
โอเคค่ะ
เจ้าว่าในสามคนนี้ใครดีที่สุด
มีใครบ้างคะ
มีสมทัตสามีของนางมัทนเสนาแล้วก็ ผู้เป็นพ่อ
อ่านะคะ คุณเมตาได้ถามดิฉันนะคะว่าจะเลือกใครนะคะระหว่างใครนะ อ่า คุณเมตาได้ถามดิฉันนะคะ ก็ต้องเลือกเป็น อืม เลือกเป็นโจรใช่ไหมคะ เพราะว่าโจรเนี่ยคือสัญชาตญาณเอ้ยสัญชาตญาณเนี่ยก็คือว่าต้องปล้นใช่ไหมคะ แต่ว่านี่คือไม่เอาแสดงว่าต้องเป็นคนดีค่ะ นั่นเหรอคะ
นิทานจบเรื่องนี้แล้วค่ะ บ๊ายบาย